สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ลูกปลาไหลได้กลายเป็นสินค้ามูลค่าสูงที่ทำให้หลายฝ่ายในเฮติหันมาแสวงหาผลประโยชน์ ทั้งที่ประเทศกำลังเผชิญกับวิกฤตความไม่ปลอดภัยและอิทธิพลของแก๊งอาชญากรรม ลูกปลาไหลเหล่านี้ชาวเฮติจะเรียกว่าซากี มักจะล่องมาจากทะเลซากาโซในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือมาตามกระแสน้ำเข้าสู่แม่น้ำของเฮติทุกปีก่อนจะเติบโตและกลับไปสืบพันธุ์ในทะเลแต่เส้นทางธรรมชาติของมันกลับกลายเป็นโอกาสทองของเครือข่ายมืดที่พร้อมฉวยประโยชน์จากทุกช่องทาง ความต้องการลูกปลาไหลในเอเชียโดยเฉพาะเพื่อส่งที่ฟาร์มและขายเป็นอาหารราคาแพงทำให้มีราคาสูงมาก ลูกปลาไหลเพียง1 กรัมสามารถขายได้หลายดอลลาร์เมื่อเทียบกับค่าตอบแทนเพียงเล็กน้อยที่ชาวประมงได้รับ นี่จึงกลายเป็นธุรกิจที่แก๊งอาชญากรรมสนใจเพราะสามารถทำเงินได้อย่างรวดเร็วและมีช่องว่างให้ฟอกเงินจากการค้ายาเสพติด ผู้เชี่ยวชาญและเจ้าหน้าที่สหประชาชาติเตือนว่ามีเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติที่เชื่อมโยงกับการค้าลูกปลาไหลในเฮติ โดยบางส่วนมีบุคคลทางการเมืองและทางเศรษฐกิจหนุนหลังอยู่ด้วย ถึงแม้ว่าการค้าปลาไหลในยุโรปทั่วโลกจะถูกควบคุมอย่างเข้มงวดตามกฎของไซเตสหรืออนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ แต่ปลาไหลในอเมริกันและถูกพบในเฮติยังไม่ถูกควบคุมเท่าที่ควรทำให้เกิดการลักลอบส่งออกภายใต้ฉลากปลอมสหภาพยุโรปและปานามาจึงต้องการผลักดันให้มีการคุมเข้มการค้าปลาไหลทุกชนิดหากข้อเสนอนี้ผ่านอาจกระทบผู้ส่งออกและชาวประมงรายย่อยจำนวนมากในเฮติ ซึ่งพึ่งพารายได้จากการจับปลาไหลในช่วงฤดูกาลหลายเดือนต่อปีอย่างไรก็ตามหลายฝ่ายต่างเชื่อว่าหากการจับปลาไหลยังคงดำเนินต่อไปโดยไร้ระบบอาจทำให้ป่าชนิดนี้ใกล้สูญพันธุ์มากขึ้นและเปิดทางให้แก๊งอาชญากรรมใช้ประโยชน์จากช่องโหว่นี้ต่อไปอีกด้วย